สวัสดีค่ะดิฉันจ่าสิบเอกหญิงเบญจพรทองลีเพลงนะคะวันนี้มีสิ่งดีๆอีกแล้วล่ะค่ะโดยกองพลทหารราบที่ห้านะคะเป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะลงเยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ที่เคยปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นทหารนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะทุพพลภาพนะคะและอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเราไปเยี่ยมชมบรรยากาศกันเลยค่ะว่าเป็นแบบไหนอย่างไรค่ะ
รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้าเป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่สี่เยี่ยมเยียนกำลังพลที่ปลดพิการทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาพันเอกภูมิพัฒน์บุญเรืองขาวรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้าเป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่สี่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจนายสุชาติแกล้วกล้าวิชิตอดีตกำลังพลกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ดที่ปลดพิการทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยพูดคุยให้กำลังใจและแจ้งถึงความห่วงใยของผู้บังคับบัญชาพร้อมทั้งมอบของอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นการช่วยเหลือในขั้นต้นณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลที่วัง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้าได้กล่าวยกย่องนายสุชาติแกล้วกล้าวิชิตว่าเป็นผู้ที่มีหัวใจอันแข็งแกร่งไม่เคยยอมแพ้ให้อุปสรรคหรือโชคชะตาและเป็นผู้ที่เสียสละอย่างแท้จริงเป็นทหารของประชาชนอีกทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับกำลังพลของกองทัพบกในการทำความดีต่อไปนายสุชาติแกล้วกล้าวิชิตเป็นอดีตทหารพรานของกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ที่ปฏิบัติหน้าที่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในการปราบปรามโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาพื้นที่เทือกเขาบูโด ในระหว่างลาดตระเวนพิสูจน์ทราบพื้นที่เพื่อนร่วมชุดปฏิบัติงานได้เหยียบกับระเบิดจนทำให้เสียชีวิตจำนวนสองนายและตนเองได้รับบาดเจ็บที่แขนและขาจำเป็นต้องตัดแขนและขาเพื่อรักษาชีวิตโดยปัจจุบันได้ประกอบอาชีพเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างในพื้นที่ของอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหว แม้ต้องพลีเลือดเนื้อทั้งกายใจ เพื่อแผ่นดินของไทยให้ยืนยง
และนี่ค่ะคือบรรยากาศนะคะในการเยี่ยมผู้ที่ป่วยทุพพลภาพนะคะจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเราก็ยังคงดูแลกันอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญค่ะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนเพราะถือได้ว่าเราคือครอบครัวเดียวกันครอบครัวของกองทัพบกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ